สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะให้น้อง แอลนะคะ แมวท้องแก่จับตัวเลขให้ เช่นเดิมนะคะก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะน้องแอลก็จับได้หมายเลข สามเก้าสองนะคะเลขออกสองเก้าก็ถือว่าแม่นนะคะ ก็เรามาตามกันต่อในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าน้องแอลจะจับให้หมายเลขอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ท้องโตมากแล้วนะคะ
ให้น้องแอลจับตัวเลขให้ก่อนเดี๋ยวจะให้อาหาร
เดี๋ยวจะให้อาหารนะ มีปลาให้วันนี้นะ มาทุกวันเลย มาเร็ว
ท้องแก่มากเลยนะ
เดี๋ยวก็คลอดแล้วเนี่ย
อ่ะ สามเก้าสองออกสองเก้า
อ้าว น้องแอลเรียกเลยลูก มาทุกวันเลยคิดถึงเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้ออาหารมาให้วันนี้ไม่ได้ไปตลาดอาหารเม็ดนะ
อืมเดี๋ยวมีอาหารแมว มาให้วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ
อ่ะ เอาเร็ว เออเอามือเอามือตรงเนี้ย จับตรงนี้ ไปไหน นั่งลง
ฝนจะตกแล้ว
นั่งลงฝนจะตกแล้ว เรียกก่อน
เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
วันที่สิบหกกรกฎาคมน้องแอลชอบตัวไหนเลือกเลยลูก นี่ท้องโตแล้ว ซบจังเลย
มาสนิทเราเจอเลยนะ
อืม เลือกเลือกตรงนี้ ขอสามตัวฝนตกแล้วด้วย มาเร็ว น่ารักจังเลยนะ อ่ะ เรียกเร็ว อ่าน้องแอลชอบตัวไหนเรียกเลย
เอล ตั้งชื่อให้แอลเพราะว่าร้องแอลแอล
มันร้องแง้วแง้ว
<laughs> ไม่รู้ชื่อจริงเหรอนะ
มาเนี่ย
นะ
อ่ะเฟือเฟือ
วันนี้ขอหน่อยแล้ว
พอเคลียร์อ่ะ เลือกก่อน
นี่นี่ เปลี่ยนตะกร้าก่อนตะกร้าตรง
ไม่ต้องเข้าไปข้างในเลย
ตรงใส่ตะกร้านี้มันสูง
นี่มา แล้วมา
ลูบหัวก่อนเกาคางให้ทีนึงเกาคางให้
วันนี้วันพระด้วยอ่ะจับวันพระนี่แหละจะได้เหมือนงวดก่อนอ่ะ นี่ แล้ว แล้วมานี่ ให้กินนมด้วย อืม
ออกไปข้างนอกจะได้สว่างสว่าง
อืม กิน
ข้างในมืด
เอาไม่กินเหรอขนม อืม ขนมไม่เป็น อันนี้ ขานะขาตรงนี้จับตรงนี้เร็ว ไปไหน เงี้ยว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 
แอลยังไม่ชอบเลขหรือเปล่า ไอแอลท้องโต
นอนลงนอนลง แอล
เทใส่เลย
แอล
เนี่ยมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ฮะสองตัวสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ
อ่าสองตัวเลยเหรอ
อ่าแล้วลองลองเปิดสองตัวนี้ก่อน ตัวแรกหมายเลขเจ็ด
หมายเลขตัวแรกหมายเลขเจ็ดนะคะ
อืม
กินเลยขนมนะ
ห้า
ตัวที่สองหมายเลขห้าค่ะ อ่ะขออีกตัวหนึ่ง
ข้อสามตัว
นี่ นี่ขอขาขอขานี้ มา เนี่ย ขอขานี้ ตัวตรงนี้
ดูดิเขาท้องโตมากเลยนะ
อ้าว
ดูดิ
จับเลย เอาขานี้เอาขานี้ขานี้ก็ได้นี่ตรงนี้ เดี๋ยว อืมเสียงก็ไม่มี
เร็วเร็วเร็วจับอีกตัวหนึ่งจะให้กินปลาทอด เดี๋ยว
ขอขานี้เอาขานี้ แห่แห่ แห่
ขอเคลียร์
คนเคยเลี้ยงนะเนี่ยเลี้ยงแล้วก็น่าจะ ก็น่าจะเลี้ยงอยู่หรือเปล่า ไม่งั้นเขาไม่สนิทคนอ่ะ เอานะ อ่ะ นี่เอาขานี้เอาขานี้เอาขานี้จับเลยลูก ข้างนอกก็ได้มา อ่ะ
แมวชอบนอน
เอาขนมให้กินก็ไม่กิน ไม่หิวหรอวันเนี้ย กินเลย แล้ว ขออีกตัวนึงวันนี้ทำไมน้องแอลเล่นตัวจังเลยฮะจะหลับแล้วเนี่ย น้องแอลจ๋า เมื่อเช้าก็ไม่มาหา อันนี้แล้ว แล้ว ป้ามีอะไรเนี่ย แล้ว แล้วไปกินมาเร็วไปกินขนม มานี่เร็วเอาปลามา
แมว
แล้ว
แมว
แมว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 
อ่ะ
แล้วมา
เอาสองตัวไหม
แล้ว
นะมีปลาทอดมารอแล้วนะครับเนี่ย
แล้วนี่มากินปลานี่มา
นี่
นี่ อ่ะขออีกตัวหนึ่งก่อนจับนี้ก่อน
ต่ออีกตัวหนึ่ง
จับนี้ก่อนเดี๋ยวให้กิน เนี่ยเดี๋ยวให้กินปลา
ปลาทอดไว้รอแล้วนะครับ
ปลาทอดไว้รอเนี่ย อืม
หรือว่าเราจะเอาแค่สองตัว
ไม่เดี๋ยวน้องแอมจะจับอีกตัวหนึ่งอ่ะจับก่อน
เอาละเอาละ
อ่ะจับก่อนจับก่อน จับก่อน
ขอจับอีกตัวหนึ่ง
อ่ะจับก่อน จับก่อน อ่ะจับก่อนจับก่อน
เดี๋ยวให้รางวัลแล้ว
เดี๋ยวให้รางวัลนี่จับตัวนี้แล้วก็ให้รางวัล
น้อง น้องแอลจับตัวนี้ก่อนเอาละเอาละเอาละ
ตัวนี้ก่อน อ่า
นั่นไงครับโอ้รู้รู้ด้วยนี่นี่นี่พอดีติด
ตัวที่สามนะคะ
เดี๋ยวให้รางวัลน้องแอลแล้วเก้า
ได้หมายเลข หมายเลขเก้านะคะ
หรือไม่ก็เลขหกเนาะ
หรือไม่ก็เป็นเลขหกนะคะ น้องแอลก็จบจับให้ครบทั้งสามหมายเลขแล้วนะคะคือหมายเลข
เจ็ด เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้านะคะหรือว่าจะเป็นเจ็ดห้าหกก็ได้นะคะ
เลขสวยเลยนะครับวันนี้
เอามากินปลา
เดี๋ยวให้ละเดี๋ยวให้รางวัล
แกะให้ไหม
แกะให้ ก็ให้รางวัลน้องแอลแล้วนะครับ
มาแล้วแกะให้กินปลาตัวใหญ่เลย เดี๋ยว
ปลานิลทอดนะครับ
โอ้โห เอา กิน อร่อยจัง ทอดปลาไว้ให้ตัวเบลอเลยวันนี้ เออ เลือดออกเลย กินเลย พิเศษเลยนะวันนี้
คอมเมนต์แม่นอีกนะวันนี้วันพระเนาะ
ตรงกับวันพระพอดีเลยอ่ะ
ตรงกับวันพระพอดี วันพระวันตรงกับวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด แต่คลิปก็น่าจะปล่อยพรุ่งนี้ตอนเช้า
ปล่อยคลิปวันที่สิบแปดตอนเช้า
นี่วันที่สิบเจ็ด
ก็เดี๋ยวให้น้องแอลกินปลาไปนะครับ
ตอนเย็น ก็ให้น้องแอลกินปลาก่อนนะคะ
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ